ขออนุญาตยืมฮอแป๊บนึงครับผมเดี๋ยวผมต้องใช้งานไปสถานที่หนึ่ง
ไอชีอยู่ในวอลป่ะไอชี
ไอสัตว์บ้าอีกแล้วโอ้ พี่มันไม่มีฮอให้เบิกโอ้ เอาฮอมาเอาฮอตำรวจมา ผมต้องใช้พี่ เอาฮอมา
ใหญ่เกิน
โอเคเนี่ยแหละฮอผม ไปด้วยกันไหมครับผม
แกคนอื่นขับรถไอ้แจ็คขับฮอ
ธรรมดา
เกมโคตร VIP อะ
พ่อก็เป็นนายกไง
โคตร VIP อะ
ว่าแล้วใครแม่งขับฮอลำนี้มา
พอดีว่าพ่อผมสั่งมาให้ครับเขารู้ว่าผมเป็นตำรวจไง ขึ้นได้ไหมพี่ ด้านหลังได้ไหม
เหรอเดี๋ยวพี่อุ้มผมก็ได้พี่
เออพี่อุ้ม
ขับเก่งมากเลยเนาะบกป้า
เหี้ยแม่งขับโคตรน่ากลัวเลยเหี้ย
นี่อะไรวะน่ะ เอ้า
เข้าโฮส56เข้า
เอ้าไอ้เหี้ยใบพัดหายไปใบหนึ่ง ใบพัดหายไปใบหนึ่งพี่
เครื่องหมายสี่เหลี่ยมแจ็คกี้เอาแบ้วแบ้ว
หนึ่งครับหลังซ้าย
ทำได้ปะวะคันนี้
ซ้ายแตกหมดฮะซ้ายแตกหมด
ไอ้คันนั้นอยู่เนี่ยจอดอยู่เนี่ย
ตอนนี้เราต้องซ่อมก่อนเราต้องซ่อม
ทิ้งหมดเลยนะ
เดี๋ยวเราเข็นซ่อมเดี๋ยวเราเข็นซ่อมก่อน
เข็นเครื่องบินก่อนหรือเปล่า
ต้องเข็นตรงไหนวะเนี่ย ไม่ได้ด้วยไม่ซ่อมไม่ได้
แต่
พี่เลิฟ ปีกมันหลุดไปข้างหนึ่งอะ
พี่เฉยอยู่ไหน
ขอเราใหม่ได้ไหม ขอตรงเนี้ย เนี่ยขอตรงเนี้ย
นี่ชุดตำรวจเหมือนกันนะ
อย่าลืมนะครับไปเด้
สองคันมีสองคัน
เฮีย
กูออกไม่ได้อ่ะ
ไม่รู้อะจะไม่รู้อะ
อุ้มกูหน่อยดิอุ้มกูหน่อยดิกูอยู่หลังเรือกูอยู่หลังเครื่องบิน
พี่โสมพี่ขับเป็นเหรอเดี๋ยวก่อน
เห็นปืนปะ
เล่นกับอุ้ม
ตกพี่อย่าขับพี่อะ
เอ้ย นี่ โอ้โหเฮียเป็นไงกูรวย
สมเหรอ
กูรวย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 
โอ้ป้าแม่งป้านายแม่งสุดว่ะ
ไม่แต่ว่ามันต้องใช้รันเวย์ไม่ใช่เหรอวะ
พี่พี่ขึ้นได้เยอะพี่
มันต้องใช้รันเวย์ไม่ใช่เหรอวะเนี้ย
เฮ้ย ดาวอินก็ยาวอยู่แล้วเนี่ย
ให้กูขับป่ะกูอะโมโปร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ขึ้นได้ขึ้นได้
ขวาดิขวาดิเฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแจ็คเฮ้ยขึ้นได้ไหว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 
ไหวไหวไหว
ไหวไหวไหว
ไอ้เหี้ยเฮ้ยควันขึ้นแล้วยังไม่ทำเหี้ยเลย
ไหวไหวไหว
เหี้ยทำไมมันแดงอ่ะโหล
เครื่องดับเครื่องดับเครื่องดับ
แล้วแม่งบังคับไม่ได้ สัตว์ เราต้องไปซ่อมที่ร้านเราต้องไปซ่อมที่ร้าน
สภาพซ่อมที่ร้านไอ้แจ๊ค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 
ทุกคนขอให้โชคดี นี่แหละที่เอาไว้ไล่เคสมันต้องลำนี้มันต้องลำนี้
เดี๋ยวไอ้เหี้ย
ขึ้นไงวะเนี่ยไอ้เหี้ยอยู่ล่าง
มันต้องลำนี้
ขอนั่งข้างหน่อย
พี่ยิงกู
โอ้โหล้อหาย
เอาไม่หายเลย
ไอ้จุกจิก
ไปก่อนไปก่อนเขาวอเจ็ดเลยเวลไป
เอาจะเรเบลไอ้จุกจิกเร็วๆไอ้จุกจิก
เล่นไอ้สัตว์วอเจ็ดเลเวลได้เล่น
ไอ้จุกจิก
เอ้ยเดี๋ยวกูไหน
ไหนอะ
เหี้ยเราเหี้ยอะไร
แล้วกูได้เล่นแล้วกูได้เล่นแล้ว
พ่อกูรวยพ่อกูรวยพ่อกูซื้อฮอให้พ่อกูซื้อฮอให้น้องพอดีว่าพ่อกูเป็นคนตามใจกูอ่ะพ่อกูเลี้ยงลูกตามใจ
ทั้งเลเวลอ่ะกูเก็บแม่งทั้งเลเวล
ไอ้แจ๊ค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 พ่อมึงตามใจแต่มึงลูกตามใจขับดีๆด้วยไอ้เหี้ย
นี่ไง เร็วๆจุกเร็ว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 พ่อกูตามใจเฮียพ่อกูเป็นตัวตามใจอ่ะพ่อกูเป็นคนตามใจแต่เด็กอ่ะ ไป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 เร็วเร็วเร็ว
ไปเลเวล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 
ไอ้แจ๊ค
ไอ้แจ๊คขับโคตรเสียว
เฮ้ย สั่งอีกแล้ว
ลงจอดไว้ไงลงจอดไว้เนี่ยปั๊บไงกระแทกปุ๊บแล้วลงมายิง ตั้งป้ายไปทาง
ยิงรถเขาได้
ว่าไงครับว่าไงครับ ตายเลยเฮีย
ยิงกูมันยิงกู
เขาไปโรงพยาบาลหมดแล้วหรือเปล่า
เคลียร์แล้วฟังบอเมื่อกี้นี้เขาบอกเคลียร์แล้ว
ไปนะครับ
200 โล200 โล200 โล
ต่อโลไปเอ้ยไอ้ที่บอกมึงเถื่อนเกิน
ฮออะไรแล้วยิงอ่ะ
มันลั่นครับปืนลั่นครับปืนลั่น
ได้ครับโทษทีโทษทีครับ
รายงานดิบ๊อบรายงานดิคันส้มอ่ะ
อยู่ไฮเวย์นะครับไปทางถนนใหญ่นะครับ200 โลนะครับ
โอเคโอเค200 โลสีส้มใช่หรือเปล่าตอน
ใช่ครับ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 
มาอีกแล้วไอ้เหี้ย
โดนล็อกโดนล็อกโดนล็อก
มา
อย่าครับเอาอพีจีล็อกครับ
ตันโดนอพีจีล็อกแล้วกัปตัน
กูลบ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 
กัปตันมาอีกลูกแล้วครับกัปตันกัปตันกัปตัน
ไม่ มันมาอีกแล้วไอ้เหี้ย มันมาอีกแล้ว
ไม่ได้ไม่ได้เราโดนพี่ชายแล้วครับ
อะไรที่ผ่าน
เฉียวหูเลย
มันมาอีกแล้ว
ขอเป็นฮอสแกนครับปาปู ปาปู
ฮอได้เสียไปแล้วนะครับ
สภาพมึง
ได้เสียฮอไปแล้วฮะโดนข้าศึกยิง
เฮ้ยอะไรวะซาลาปี้
ขอโทษที่เข้าไปแอคในชีวิตพี่แล้วกันนะพี่เลิฟ
ไม่งั้นยิงกันนะ
เอออันนี้แหละอันนี้แหละอันนี้แหละ อันนี้แหละฮอสแกนเพื่อนอันนี้ฮอสแกน
ฮอสแกนก็เฮียอะไรสัตว์ติดขนาดนี้ ดูไง
บอกแล้วพ่อกูรวย พ่อกูรวยยี่จุกไอ้จุกจิกอะ
สแกนอะ
ไม่รู้เว้ย
อยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลัง
เอารถออกหน่อยซาลาปี้
สแกนไม่ได้ ยิงได้คนเดียวนะ
วางข้างหลัง
ร้อยละ
ต่อรอครับ
ไม่ครับ
มาระเบิดบ้าน
ไม่ฮอมีอันนี้ด้วยวะที่ยิงปืนอ่ะ
มาแล้วครับผม
แล้วลองกด H ดี
มันเป็นรังไข่แบบว่าไอ้ที่ แผงไข่อ่ะ
อ๋อแต่มันยิงได้ดิพี่
เอาไว้เท่ๆใช่ใช่ใช่
ดูดูดู
นี่ตีกันเหรอครับ
ตีกันแล้ว
แต่ใกล้ๆเร็วๆนี้แหละครับน่าจะใส่กันนะครับประมาณ5
เห็นตีกันเหรอครับ
ตอนนี้
เอ้ย ไอ้แจ็ค
ล็อกกันหนาว
ไอ้แจ็ค
เอาแก้ว
ไอ้แจ็ค
กูไม่ได้ไปไหนสักทีอ่ะ คือนะครับผม เขาจะเปลี่ยนฮอให้เราทุกครั้งที่เขายิงนะครับเพราะว่าเขาจะหาฮอที่ดีที่สุดให้เราครับผมอันเนี้ยใช่ต้องเข้าใจนะครับ อย่าว่ากันมันอายครับเพราะเอ้ยอุ้ยแต่ภาพสวยจังอะเวลาเปิด motion blur ใช่ปะภาพดูแบบดูนวลๆนี่ โอเค
เฮ้ย เฮ้ยเชี่ยโคตรเท่
ฮอที่ดีที่สุด
มันขึ้นได้คนเดียวไม่
ขึ้นได้คนเดียวพี่ขึ้นได้คนเดียว
อะไรกันวะ
เปลี่ยน
อุ้ยฮอสวยวะ
มีขายปะประมูลรอบหน้ามีขายปะคันเนี้ย
ฮอสวยครับลูกพี่
ครับ
ผู้การแจ็คอยู่ไหนครับผู้การแจ็ค
ผมกำลังเปลี่ยนฮอครับแป๊บนึงครับผมโดนอีกละผมกำลังกลับไปร้านพี่เปาครับผม
ไอ้เหี้ยถึงที่ กระเด็นถึงที่
อะไรนะที่
สักครู่ได้
การกูล่วงอย่างเงี้ย
ประจำ
เอารอเปลี่ยนยานพาหนะใหม่
674ครับ
อันนี้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ไปเก็บที่พ่อผมเลยครับไปเก็บที่พ่อผมเลยครับเอาสุดครับ
ไปรับคุณตำรวจ
เรียบร้อยโดนท่องแล้วหมอ
โอ้โหไฟเพิ่มเลย
โดนท่องโลกโดนท่องโลกแล้ว
เกือบเลย
ไปเก็บที่พ่อผมเลยครับนี่สี่คนพอดีสี่คนพอดี
ไปขึ้น
เฮ้ยเชี่ยมีปืนด้วยดูดิ
ยังมีปืนข้างหลังมีปืนข้างหลังนี้เย้
มันกดอะไรวะกูจำไม่ได้กดฮิตปะวะแจ็คลองกด
เฮ้ยกูโดนยิงกูโดนยิง
ไอ้เหี้ยบ๊อบลง
อ้าวทำไมกูมานั่งคนขับอ่ะ
ไปขึ้นก่อนขึ้นก่อน กูขึ้นมานั่งปืนเนี่ย
เฮ้ยเฮียไอ้บ๊อบกูขับเพื่อน
เอ้าไอ้เหี้ยกูงงทำไมกูเป็นคนขับวะ
มันมีแบบ vertical ขึ้นด้วยเหรอ
ไม่มึง
เฮียเฮ้ย
ว่ากด
เฮ้ย
มันจะขึ้นแบบพอได้เว้ย
ได้เกินได้เกิน
แบบ คันนี้ลงน้ำได้นะเว้ย
ปืนเล่นนะ
เออ
เก็บลงน้ำได้ทุกคันแหละแต่มันแค่บินต่อไม่ได้
ไอ้นี่ลงได้พี่อุ้ยเหี้ย
เหี้ย
ไอ้แจ๊คมึงรีบไปไหนไอ้แจ๊คไอ้แจ๊ค ไอ้แจ๊คมึงอย่ารีบดิเหี้ย
ขึ้นไปสูงก่อนมึงขึ้นสูงก่อน
ขึ้นสูงๆก่อนมันต้องใช้แรงไอ้เหี้ย รีบเลยสัส
อย่าเรอย่าเรเอ้ามันลงเองเว้ย
ไม่
เปลี่ยนโหมดอะเว้ย
กด E หรือเปล่า
มันต้องกลางล้อก่อนหรือเปล่า
ไม่ต้องการ ขึ้นมาอยู่ครั้ง สูงเลยสูงเลย
ไปขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปเฮียลำนี้มันจะไปไล่ใคร
ประมาณถึงตึกข้างๆด้านขวาเนี่ยประมาณได้แล้ว
ไอ้มันไล่ใครไม่ได้ลำนี้
ปรับพอขำๆไป
ได้งัดได้
ขับไปแดงครับสักพันสองพันก็ได้
ได้เคสในน้ำไหมพี่ ซิลเลย เปลี่ยนโหมดดิแล้วงัดหน้าไว้ งัดหน้าไว้
เออนั่นแหละ
เออนั่นแหละนั่นแหละงัดหน้าไว้ สวยนั่นแหละไอ้สัส
ไปว่าเขาใส่กันเลเบลแน่เลยวะ
คือเราไปคืออยู่สองทาง
ไปได้เนี่ย
ตรงไหนบังดิบังเนี่ย
มาไม่ได้อะกูติด mark อยู่อะไป mark อะ มา ไป จุกเลยเราหน่อยซิลเลยนะหน่อยซิล
อะไรไม่ได้ได้เลยได้เลยเตรียมถังน้ำแหละ
เชื่อว่ามันเป็นคนกระจอกอะเฮียกูซายเราเฮียกูซายพวกไม่จะมอบเลยอะเอ้ยพวกกู